เอ้ย Y O N G motherfucker
Motherfucker
E P
อีกา
เอ้ย
ยอยอ
E P อีกา สัตว์ตัวไอ้พวกเหี้ยในระยำเข้ามาเจอกูแล้วกูไม่ให้ค่าหล่อแล้วกูบอกไปแล้วว่าแม่มึงมันสัมสันตัวไอ้เด็กเหี้ยกูว่ามึงยังคงอ่อนแล้วมึงเข้ามาเจอกูไอ้ซ่าหีมึงเข้ามาก่อนแล้วมันลวงกับมันถึงแกกูไม่ได้อยู่ใต้ตีนใครโถไอ้สถุนวันนบีเป็นควยอะไรเข้ามาเจอกับกูหรือพวกมึงอยากจะมวยไทยก็พวกมึงกันไม่ได้เก่งไอ้วันนบีเป็นควยอะไรมันก็ดูกันดีๆแต่กูมาทำนะสัตว์คำพูดยังไม่ดีแต่มึงเนี่ยระยำคำพูดของมึงกูไม่ให้ราคาคำพูดลมปากพวกมึงอย่ามาซ่าและของมึงก็ยังคงบ้าตัวเด็กเหี้ยมึงก็อย่ามาพังคำพูดลมปากกูอยากซ่านะให้มึงดูกันดีๆแต่กูสลับแต่กูตบมึงหลับพวกมึงก็จะกากูนั้นอีพีวันบีไม่ค่าคำพูดลมปากวันบีตลาดล่างเขามาเจอกับกูวันบีปากว่าแล้วของมึงน่าหิตลาดล่างคุยแม่พวกทะเลเด็กบ้าคำพูดจะไม่ดีวันบีไม่ค่านะไอ้เหี้ยอยากจะแพ้มึงอยากจะฟังที่กูนั้นแทบดีคำพูดมึงยังไม่ดีไอ้เด็กเหี้ยแอคดีมันแรปมึงยังแค่นี้แต่พวกกูนั้นกูใส่สติมึงทำไม่ได้กูเพราะกูนี่เวฟได้กูฆ่าไม่ตายบอกไปแล้วยัดแม่กูฆ่ายากครับ
พะพะพะ ฮะ ฮะ พะพะ ฮะ ฮะ ไอเด็กเหี้ยมึงอย่ามาสั่นเดี๋ยวพวกกูเล่นแม่ง
กูอีพีกามึงอย่าเพิ่งซ่านะเข้ามาเจอกูไอเด็กเคียมึงอย่าเพิ่งพามนะพอแล้วมึงยังไม่ดีกูบอกมึงเลยไม่มีค่านะมึงอยากจะงัดมึงอยากจะแบนแล้วให้มึงดูที่กูแทบดิและมึงได้แค่นี้ไอเด็กเคียมึงคนละแอคดิคำไม่ได้นะกูไอวันนบีมึงอย่ามาซ่าคำของมึงมันวันนบีไอเด็กเคียมึงอย่าเพิ่งพามนะ
พะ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  ฮะ ฮะ ให้มึงดูดีๆกูไม่ได้ตีกรอบก็พวกกูบอกไปแล้วว่าพวกมึงอีดอกพอแล้วมึงได้แค่นี้กูบอกมึงมันกระจอกถ้ามึงอยากจะวัดค่าพวกกูไม่ได้พัดมาคำมึงของมึงยัดแม่กูบอกและตลาดล่านี่แหละอีพีกาไอสัตว์ยัดแม่หูป่าปะคำพูดมึงยังไม่ดีไอ้วันนบีไม่มีค่านะไอ้เหี้ย
เอ้ย บอกไปแล้วว่าพวกกูไม่ได้สอนใคร โถไอ้สุดไอ้หน้าหีมึงควรอะไรแล้วมึงเข้ามาเจอกูกูบอกไปแล้วไม่ให้ค่าโถไอ้เด็กเหี้ยโถไอ้พวกตลาดล่างนะมึงเข้ามาเจอกูบอกเลยหุบปากบ้านกูเอาหมัดไปใส่ที่หน้ามารวมกับมันทั้งกายบ้านมันกระโดดกันดีๆแต่กูมาทำนี่บอกไปแล้วไม่ฟังอีกคำพูดมึงแค่ลมปากด่ามึงเลยไอ้เนรระยำอีกคำพูดมึงยังไม่ดีมึงอยากมาตีสนิทดิกูไม่ให้ค่ามึงไอ้วันนบีตีสนิทดิกูไม่ได้อยู่ที่ตีนใครกูเลยเลยมึงให้ออกไปคำพูดของกูเย็ดแม่มันยังคงในวันใดเข้ามาเจอกูแล้วกูไม่สนมึงไงควายเพราะพวกมึงมันสัตว์ถุนมาเลียตีนกูดิควายอยากจะตีสนิทแต่กูไม่ให้ค่านะ
เดี๋ยวกูเล่นแม่งเลยไอ้เหี้ย
แล้วพอกูมีเพชรเย็ดแม่มาให้ค่าครับคำพูดมึงลงปากเย็ดแม่หุบปากบ้างนะโถไอ้ลิ้นสองแฉไอ้นกสองหัวมึงอย่ามาซ่านะเอาสแปะไปเจาะกับบาลแล้วยิงนางผ้าผ้าผ้าคำพูดมึงยังไม่ดีไอ้วันนบีมึงอย่ามาซ่าพอแล้วมึงได้แค่นี้แล้วคำของกูมึงอย่ามาบ้าแล้วมึงยังทำมึงกูไม่ได้เด็กเหี้ยเลิกแอคกันบ้างนะผ้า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 